ขั้นตอนการสร้างฟอร์ม จากไฟล์ Excel เพื่อนำไปใช้งานกับตัวโปรแกรม i-Reporter นะครับเบื้องต้นก่อนที่จะพูดถึงขั้นตอนนี้ ขออนุญาต พูดถึงในเรื่องของตัว i-Reporter ก่อนนะครับ i-Reporter เป็น Paperless Digital Report Solution นะครับซึ่งจะเปลี่ยนเอาตัวฟอร์มที่เราเคยใช้งานกันบนกระดาษเนี่ยนะครับให้อยู่ในรูปแบบของตัวดิจิทัลเนี่ยสามารถ Input เข้ามาผ่านตัว Mobile Device นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก iPad นะครับ Windows Mobile Tablet เป็นต้นเนี่ยให้มาใช้งานบนสามารถกรอก Input ต่างๆเนี่ยผ่านตัวโปรแกรม แล้วก็ผ่านโปร Mobile Device พวกนี้ได้นะครับนี้ในส่วนของตัว ไฟล์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Excel เองเนี่ยครับหรือ PDF เองที่เราเคยใช้งานนะฮะที่ปริ้นออกมาเป็นกระดาษฟอร์มกระดาษเนี่ยนะครับเราสามารถนำมา convert นะครับให้อยู่ในรูปแบบของตัวฟอร์มเพื่อใช้งานได้ผ่านตัว tool นะครับที่ชื่อว่า ConMas Designer นะครับ หลังจาก convert เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับฟอร์มต่างๆที่เราใช้งานเนี่ยนะครับเราก็จะ ทำงานผ่านตัวแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า i-Reporter นะครับซึ่งตัวแอป i-Reporter เองเนี่ยนะครับเราสามารถเปิดผ่าน นะครับ iPad นะครับ Windows Mobile Device นะครับแล้วก็เลือกฟอร์มที่เราต้องการ จะทำงานกับมันนะครับแล้วก็ทำการ เริ่มต้นกรอกเอกสารต่างๆเหล่านั้นได้เลยนะครับ โดยในตรงนี้เรา จะขอพูดถึงนะฮะในส่วนขั้นตอนการสร้างตัวฟอร์มนะครับจากตัวไฟล์ Excel นะครับในส่วนของตัวขั้นตอนการสร้าง ในส่วนขั้นตอนการสร้างไฟล์จากตัว Excel นั้นจะในส่วนขั้นตอนการสร้าง ไฟล์จากฟอร์มจาก ในส่วนขั้นตอนในการสร้างฟอร์มจากไฟล์ Excel นั้นจะประกอบไปด้วยขั้นตอนหลักๆดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือเราจะนำไฟล์ที่เป็น Excel นะครับฟอร์มที่เป็น Excel นะฮะเปิดขึ้นมานะครับทำการตรวจ Layout นะครับของตัวฟอร์มให้เรียบร้อยนะครับ2คือจะนำมา ทำการกำหนด Data Input Type ต่างๆไปยังส่วนที่เราต้องการจะจดบันทึกลงไปในฟอร์มนั้นนะครับ จากนั้นนะครับถ้ามันมีส่วนหรือชีตที่ไม่จำเป็นนะครับไม่ใช้งานเราก็สามารถลบทิ้งนะครับ4นะครับเราก็จะทำการกำหนด Print Area เพื่อ กำหนดพื้นที่แสดงผลของตัวฟอร์มที่จะนำมาโชว์อยู่บนตัวโปรแกรม i-Reporter นะครับหลังจากนั้น Excel ไฟล์ตัวนี้เราก็ทำการ save นะครับ เรามาดูขั้นตอนในส่วนของการทำกับ Excel ไฟล์กันนะครับโดยในขั้นตอนนี้เราจะเปิดไฟล์ Excel ที่ชื่อว่า Repairing Report นะครับเป็นฟอร์มตัวหนึ่งขึ้นมาแบบนี้ นะฮะในฟอร์มตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันก็คือ Excel ไฟล์ปกตินะครับไม่ ได้มีอะไรที่เป็น พิสดาร นะครับอันนี้จากไฟล์ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีช่อง Input ต่างๆนะครับที่ จะอยู่ ข้างๆกับตัว ไทยต่างๆตัวรูปแบบของ ข้อมูลที่เราต้องการจะกรอกอยู่นะครับ ตัวอย่างเช่นวันที่นะครับ เวลานะครับ ก็จะมีช่องว่างด้านข้างนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของตัวสาขาชื่อตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีพื้นที่สำหรับการกรอกข้อมูลอยู่ ในพื้นที่การกรอกข้อมูลตรงนี้เอง เราจะทำการกำหนดนะครับ Data Input Type เพื่อให้ i-Reporter มันรู้จักนะครับ ขั้นตอนก็คือคลิกไปที่ช่องนะครับ ช่องว่างที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับทำการคลิกเมาส์ขวา นะครับ เลือกไปที่คำสั่งตัว select kind of cluster นะครับ ซึ่งคำสั่งต่างๆ เหล่านี้มันจะเห็นขึ้นมาเมื่อเรามีการติดตั้งในส่วนของตัว add-on บนตัวไฟล์โปรแกรม Excel เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เมื่อเราคลิกไปที่คำสั่งตัวนี้นะครับ หน้าต่างคำสั่งของตัวการกำหนด Data Type บน i-Reporter ก็จะปรากฏขึ้นนะครับ ซึ่งในหน้าต่างนี้นะครับ หน้าที่ของเราคือทำการกำหนด Data Type ที่เราจะ Input ให้สอดคล้องกับตรงช่องที่เราจะทำการ Input ตรงนี้เข้าไป ตัวอย่างเช่นวันที่นะครับ เราก็จะเห็นในเรื่องของตัว Select Kind Cluster ตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของประเภทการ Input ต่างๆ ให้เราเลือกใช้งานกันนะครับ โดยณที่นี้ผมจะเลือกใช้เป็น date นะครับ data input type ที่เป็น date นะครับ แล้วก็ทำการปิดคำสั่งนี้ไป นะฮะตอนนี้เราจะเห็นว่ามันก็จะมีตัว Excel Note เนี่ยปรากฏขึ้นนะครับ โดยที่มีคำว่า date กับเลขประมาณ 00 อยู่เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวที่ใช้ในการบอกให้ ตัว i-Reporter มารู้จักว่า นะครับ พารามิเตอร์ตรงนี้รู้จักว่า เราจะ input type ด้วย data type ประเภทอะไร นะครับ เราก็จะทำอย่างนี้กับทุกๆช่องที่เหลืออยู่ที่อยู่บนในฟอร์มนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นในช่องถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเวลานะครับ select kind of cluster เลือก data type input เป็นเวลา นะฮะแล้วก็ปิด ช่องสาขา ในส่วนของตัวช่องสาขาเองเนี่ยเราอยากจะเลือกเป็นลักษณะของตัวเลือกที่เป็น drop down menu นะครับ เราก็อาจจะเลือกใช้ เป็น data type ประเภท single choice นะครับ single choice single choice เองเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวเลือกที่ใช้ลักษณะของตัว เมื่อเราคลิกเข้าไปที่ตรงตำแหน่ง สาขาตรงนั้นนะครับ ข้างๆสาขาตรงนั้นเนี่ยเราก็จะได้มันก็จะปรากฏในเรื่องของตัว drop down menu เนี่ยเลือกลงมา และมีตัวเลือกต่างๆ ให้เราเลือกนะครับ ตามที่เรา set up เอาไว้ นะซึ่งรายการที่จะเป็นตัวเลือกตรงนี้เดี๋ยวเราจะไป set up อีกทีหนึ่งในโปรแกรมถัดไปนะครับ เราทำการกำหนดตัว Data Input Type ในตัวฟอร์มตรงนี้นะทั้งหมดลงมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงช่วงบริเวณด้านล่าง ซึ่งจะเป็นในส่วนของตัว Table นะครับ ในกรณีที่งาน Input เนี่ยมันเหมือนกันในหลาย ๆ ช่อง เราสามารถทำการเลือก เป็นเลือกทีเดียวเพื่อจะทำการกำหนด Data Input Type ประเภทเดียวกันได้นะครับ โดยการเลือกครอบไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยคลิกเมาส์ขวา เลือก Data Input Type ที่ต้องการนะครับ ตัวอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยเราจะเป็นลักษณะการพิมพ์ตัว text นะครับตัวหนังสือลงไปผ่านตัวคีย์บอร์ดฟังก์ชันคีย์บอร์ดนะครับ ก็เลือกเป็นคีย์บอร์ด ในส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้เราต้องการจะ input ข้อมูลตัวเลขนะครับ เช่นพวกราคาจำนวนนะฮะแล้วก็เลือกเป็น numerical number นะฮะเราสามารถทำการกำหนดนะฮะหลาย ๆ ช่องภายในครั้งเดียวได้นะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ถัดมาตรงช่องนี้นะคอลัมน์ amount นะครับจะเป็นลักษณะของตัวสูตรนะครับที่มีการเขียนหรือผูกเอาไว้ นะครับซึ่ง Excel เนี่ยใช้กันบ่อยมากนะครับโดยการผูกสูตร ตัวอย่างนี้คือสูตรเนี่ยจะมีการเอาตัวช่องราคากับ จำนวนเนี่ยมาคูณกันนะครับได้เป็นผลในช่อง amount ตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการ sum ลงมาในแนวตั้งเนี่ยตรงที่ช่องสุดท้ายด้านล่างนะครับ ซึ่งในส่วนคอลัมน์เนี่ยทั้งหมดจะเป็น formula ที่ผูกเอาไว้นะครับตัว i-Reporter เราสามารถเลือกใช้ cluster ประเภทที่เป็น นะครับ calculation formula ได้สำหรับพวกสูตรต่างๆ ที่เราผูกใน Excel นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราทำการกำหนดตัว ฟอร์มเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการ เลือกครอบบริเวณที่เราต้องการจะแสดงผลของตัวฟอร์มตัวนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วไปที่คำสั่ง Page Layout Print Area นะครับ แล้วก็ Set Print Area เสีย เมื่อเรา Set Print Area ตรงนี้ตัวโปรแกรม i-Reporter ซึ่งเราจะทำการ deploy ตัวฟอร์ม Excel เนี่ยในโปรแกรมถัดไปนะครับ ที่ชื่อ ConMas Designer นะครับ จะรู้จักแล้วฮะ แล้วก็ เข้าใจว่าบริเวณนี้จะเป็นส่วนที่เราใช้ในการแสดงผล ของตัวฟอร์ม จากนั้นเราก็ทำการเซฟไฟล์ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ เมื่อเราทำการเซฟตรงไฟล์ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กำหนด Data Input Type เรียบแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตัวการใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า ConMas Designer นะครับ โดยที่เราจะเปิดเข้าไปที่โปรแกรม ConMas Designer ทำการ Import ตัวไฟล์ Excel ที่เรากำหนด Data Input Type เมื่อสักครู่นะครับ ในแต่ละช่องเซลล์ตรงนี้แล้วก็เซตพวกรายละเอียดต่างๆนะครับ หรือว่าการกำหนดพวกพารามิเตอร์ที่สำคัญ แล้วทำการ Publish ตัวฟอร์มตัวนี้ขึ้นไปใช้งานผ่านตัวแอป i-Reporter บนตัว iPad นะครับ หรือว่า Mobile Device ต่างๆ ผมทำการเปิดตัวโปรแกรม ConMas Designer นะครับ เราจะต้องทำการใส่ตัว user กับ password ลงไป เพื่อล็อกอินเข้าใช้งานตัวแอปตัวนี้ นะครับเมื่อเราเข้ามาที่ตัวโปรแกรม ConMas Designer นะครับ เราก็จะเริ่มต้นทำการ create form ขึ้นมาใหม่ เราก็คลิกเข้าไปที่ตัวเมนูด้านบน create new forms นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีโชว์ การ set up parameter ต่างๆขึ้นมา ปุ่มหรือ เมนูหลักด้านบนตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเราสามารถเลือกต้นทางสำหรับการสร้างฟอร์มใน i-Reporter ได้จากตัว source file นะครับที่เป็น Excel ไฟล์ได้นะครับ ไฟล์รูปภาพนะครับ หรือว่าเป็น PDF ไฟล์นะครับ สามารถเลือกได้ 3 ประเภทด้วยกัน ในที่นี้เราจะขอใช้เป็นตัว Excel ไฟล์ จากนั้นนะครับ เมื่อเราเลือกไปที่ตัว Excel ตรงนี้นะครับ มันจะทำการ pop up Windows ซึ่งให้เราทำการเข้าไปเลือกไฟล์ที่เรา set up ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็เลือกไว้เป็นไฟล์นี้ ไฟล์ Excel จะถูกทำการโหลดเข้ามาในตัว โปรแกรม ConMas Designer นะครับ เพื่อทำการ ปรับแต่งพารามิเตอร์ต่างๆ ในขั้นตอนสุดท้าย ก่อนจะทำการ deploy เป็นฟอร์มเพื่อใช้งานผ่านตัวแอป i-Reporter หลังจากทำการ โหลด ตัวไฟล์ Excel เข้ามาเรียบร้อยในตัวโปรแกรม ConMas Designer เราก็จะเห็นได้ว่า หน้าตาของตัวฟอร์มต่างๆ ที่เรา set up ไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยจะเหมือนกันกับตัว Excel ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าตัว cluster ที่เราทำการกำหนด Data Input Type นั้นจะถูกเปลี่ยนให้เป็นบล็อกสีเหลืองนะครับ ปรากฏขึ้นอยู่บนตัวพื้นหลังที่เป็นตัวฟอร์ม ไฟล์ Excel เมื่อสักครู่นี้นะครับ ในขั้นตอนนี้เองเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเราสามารถเข้ามากำหนด นะครับพารามิเตอร์ต่างๆ ตัวอย่างเช่น การกำหนดในเรื่องของ format วันที่นะครับ ซึ่งเรามี format วันที่ให้เลือกใช้อยู่มากมายนะครับ เป็น template ไว้ให้เลือกใช้อยู่มาก นะครับ หรือจะเป็นเรื่องกำหนด no text element ต่างๆนะครับ font size นะครับ หรือลูกเล่นนะฮะในการแสดงผลวันที่ เช่น ให้มัน auto นะฮะ automatic แสดงผลขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเราทำการ เริ่มต้นการใช้งานตัวฟอร์ม หรือว่า กดไปที่ตัว แท็บตัวนั้นนะครับ หรือว่าตัว cluster ตัวนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นต่างๆ ที่เราสามารถเซตได้ในตัว ConMas Designer นะครับ แต่จริงๆ แล้วหน้าที่หลักของตัว Designer เองเนี่ยจะใช้ในการทำการ deploy ตัวฟอร์มที่เรา set up บน Excel เมื่อสักครู่นี้แหละฮะ import เข้ามา แล้วก็ทำการ deploy ขึ้นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เพื่อให้ตัวใช้งานผ่าน ตัวโปรแกรม i-Reporter ได้นั่นเองนะครับ โดยหน้าที่ตรงนี้นะฮะเราก็โดยวิธีการตรงนี้เราก็จะทำการกดปุ่ม save หรือ publish ตัวฟอร์มตัวนี้ขึ้นไปนะครับ มันก็จะมีให้เราทำการเลือกนะครับว่า confirm ว่าชื่อของตัวไฟล์ Excel ตรงนี้เนี่ยเราต้องการจะเปลี่ยนแปลงอะไรไหมในหน้าที่นี้ผมก็จะไม่เปลี่ยนตัวชื่อตรงนี้นะครับ ก็จะกดโอเคเพื่อทำการ deploy form ขึ้นไป เมื่อ deploy form เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อ deploy form เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวโปรแกรม i-Reporter จะปิด ตัวโปรแกรม ConMas Designer จะปิดหน้าต่างของตัวไฟล์ Excel ที่เรา import เมื่อสักครู่นี้ไปนะครับ ก็คือ deploy เสร็จปุ๊บ save แล้วก็ปิดเลยนะครับ หน้าที่ถัดมาเราก็จะมาดูหรือใช้งานตัวฟอร์มตัวนี้กันนะครับ ผ่านตัวโปรแกรม i-Reporter นะครับ ณ ที่นี้ผมจะใช้ตัวโปรแกรม i-Reporter for Windows นะครับทำการเปิดฟอร์มที่ทำการ deploy เมื่อสักครู่นี้นะครับผมเปิดเข้ามานะครับ เข้าไป create new document by form นะครับ เราจะเห็นตัวฟอร์มที่เมื่อกี้นี้นะครับ ผมได้ทำการ deploy ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว ฟอร์มที่ชื่อว่า repairing report 001 วิวัฒน์นะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใช้งานนะครับ เปิดขึ้นมาพร้อมใช้งานได้เลยในลักษณะแบบนี้นะครับ